จังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เข้าถึงบริการ เอส เอ็ม อี เอส ครับแบบครบวงจรครับ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวได้จัดกิจกรรมนะครับพัฒนาเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลและสสวภายใต้งานศูนย์บริหารภายใต้ศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี แบบครบวงจรแก่หน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิตครับรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมพัฒนาเครือข่ายขับเคลื่อนศูนย์ให้บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจรภายใต้ภารกิจหน้าที่ในการให้คำปรึกษาธุรกิจเชื่อมโยงแผนนโยบายโครงการและมาตรการต่างๆของสสวไปสู่ภูมิภาครวมถึงนะครับพัฒนาเครือข่ายการให้บริการการส่งเสริม เอส เอ็ม อี กับหน่วยงานภาครัฐและกับภาคเอกชนในพื้นที่เพื่อส่งต่อให้ผู้ประกอบการเข้ารับการพัฒนาในด้านต่างๆซึ่งการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ครับเพื่อมุ่งที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือการส่งเสริมการประกอบการในพื้นที่ระหว่างสสวกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการเงินและสถาบันการศึกษาจำนวนสามสิบหน่วยงานนำกันซึ่งการเข้าร่วมนะครับการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์มาตรการหรือว่าโครงการต่างๆของแต่ละหน่วยงานอาจจะนำไปถ่ายทอดประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการเพื่อจะได้ขยายผลให้เขารับการบริการและก็รับการพัฒนาจากหน่วยงานสสวอันจะนำไปสู่การเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการส่งเสริมและการพัฒนาผู้ประกอบการในระดับพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งและก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ